เปลี่ยนฐานยกนาฬิกาimooไม่ยากอย่างที่คิด วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฐานยกนาฬิกาimoo Z6 นะคะ อันดับแรกให้ถอดสายนาฬิกาออก โดยวิธีการขันน็อตและดึงแกนออกได้ตามปกติเลยค่ะ เมื่อถอดสายนาฬิกาออกได้แล้ว ต่อไปให้ใช้ตัวขันน็อตหกเหลี่ยม ขันน็อตที่อยู่ข้างเครื่องออก เฉพาะด้านที่ยึดกับตัวยกฐานนาฬิกา ขันตัวน็อตออกทั้งสองตัวตามวิธีการในวิดีโอได้เลยนะคะ เมื่อขันน็อตออกเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้ใช้ไขควงสีแฉก ขันน็อตตัวเล็กทั้งสองตัวที่อยู่ด้านหลังออกให้หมดทั้งสองตัวเลยนะคะ หากน็อตขันไม่ออกให้ใช้น้ำยาขจัดคราบ หรือนำไปแช่น้ำอุ่นและขันใหม่อีกรอบนึงนะคะ เมื่อขันน็อตออกหมดแล้ว ให้ใช้ปลายไขควงดึงฝาล็อกตัวสีดำออก เมื่อเปิดฝาล็อกออกแล้ว ให้สังเกตในช่องจะมีแกนเหล็กอยู่ ให้เราใช้ปลายไขควงดันแกนเหล็กออก ตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้แรงเพื่อดันตัวแกนเหล็กออก ตัวแกนเหล็กก็จะค่อยๆออกมาจากตัวล็อก และอีกฝั่งจะเป็นแกนพลาสติก ให้ใช้ปลายไขควงดันออกเช่นเดียวกัน แกนทั้งสองตัวก็จะชนกันแบบในคลิปเลยค่ะ จากนั้นดึงตัวฐานยกออกได้เลย ต่อไปให้นำตัวแกนทั้งสองอันออกมาจากฐานยกอันเก่า โดยใช้ไขควงดันแกนออกมาทั้งสองอันได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้นำตัวแกนพลาสติกมาใส่ในฐานยกนาฬิกาอันใหม่ โดยใส่แกนพลาสติกจากรูด้านข้างและดันเข้าไปให้พอดี และนำตัวแกนเหล็กมาใส่ในรูอีกด้านหนึ่ง โดยหมุนแกนให้ตรงล็อกและดันเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็นำฐานยกนาฬิกามาประกบกับตัวเรือนนาฬิกา และนำปลายไขควงดันตัวแกนทั้งสองข้าง กดลงไปให้แน่นแบบพอดี จากนั้นก็นำฝาล็อกตัวสีดำมาปิด และใช้น็อตตัวเล็กๆขันกลับไปแบบเดิมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำน็อตข้างเครื่องมาประกอบกลับตามเดิม และใส่สายนาฬิกาได้ตามปกติเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะได้ฐานยกอันใหม่แล้ว วิธีการตามในคลิปจะเป็นวิธีการเปลี่ยนของนาฬิการุ่น Z6 นะคะ นาฬิกาแต่ละรุ่นจะเปลี่ยนไม่เหมือนกัน หากใครต้องการเปลี่ยนฐานนาฬิกาเอง สามารถดูคลิปวิดีโอนี้และทำตามกันได้เลยนะคะ